ถ้าหากว่าข้าไม่รับปากนาง นางก็คงไม่ยอมไปจากข้าแน่ เพราะท่านพี่รักข้า และห่วงข้าที่สุด ข้าเป็นคนทำร้ายนาง ข้าฆ่าพี่สาวแท้ๆของตัวเอง
นี่ตัวแสบอย่าโทษตัวเองสิคนที่ฆ่าพี่เจ้าคือโจรหน้ากากนั่น ไม่เกี่ยวกับเจ้าไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ ข้าเป็นคนทำร้ายนาง ข้าควรยอมให้นางสมหวังกับพี่โป้เพราะอะไรข้าต้องมาแย่งเขามาจากพี่ข้าด้วย ท่านพี่ต้องการให้ข้าได้สมหวัง ก็เลยตัดสินใจจบด้วยความตายไงล่ะ หากนางไม่ทำแบบนี้นางก็คงไม่เจอโจรหน้ากากนั่น และถ้าหากนางไม่เจอมันพี่โป้ก็คงไม่ออกไปช่วยนางเพราะฉะนั้นข้าเป็นต้นเหตุให้พวกเขาต้องตาย
อย่าได้เอาทุกอย่างว่าลงที่ตัวเองได้หรือไม่ทุกอย่างมันคือโชคชะตา
ใช่เจ้าพูดถูกแล้ว มันอาจจะเป็นชะตาของข้าก็ได้ข้ามันตัวซวยข้ามันกาลกินี
นี่เจ้า ถึงข้าพูดผิดกันแล้วกันนะ
จะพูดไม่ผิดหรอก
ฮะ
ผู้ใดที่อยู่กับข้าล้วนต้องพบเจอกับความโชคร้าย
คือ
จะบอกว่าไม่ใช่ตัวซวยได้ยังไงกัน
ข้า
เจ้าเป็นคนดี
ฮะ
เจ้าไปซะเถอะข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าอะ
ไม่ ข้าไปแล้วเจ้าอยู่คนเดียวไม่ได้แน่
หากเจ้าต้องตายไปด้วย ข้าจะอยู่ไม่ได้ต่างหากล่ะ
นี่เจ้ากำลังหาข้ออ้าง ไล่ข้าไปใช่ไหม
ใช่ พี่โป้ตายไปแล้ว ใจของข้าก็ตายไปด้วย ข้าไม่อาจเปิดรับผู้ใดได้อีก หากเจ้าอยู่กับข้า เจ้าจะต้องเสียใจแน่นอน ทางที่ดีเจ้ารีบไปดีกว่า
เจ้าพอใจ ที่จะอยู่โดดเดี่ยวลำพังงั้นเหรอ
ข้าไม่โดดเดี่ยวหรอก ข้ายังมีเสี่ยวอยู่ ยังมีท่านปู่หมอ
เพื่อพวกเขา เจ้าก็ไม่ควรท้อแท้สิ้นหวัง ว่าสอตายไป คนที่โดดเดี่ยวที่สุดไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่ข้าแล้วใครกันล่ะ
หญิงที่เสียสามีไป และตอนนี้ ยังต้องเสีย ลูกตัวเองไปอีก องค์หญิงพักมาร หัวไปเฟิ่ง
ลูกแม่
ท่านแม่
อ๋อ แม่บอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าห้ามเชื่อผู้ใด
อ๋อ
ร้องเหรอ ที่ผาเวจีเนี่ย ห้ามผู้ใดมีน้ำตาไหลแม้แต่หยดเดียว จนกว่าจะล้างแค้นให้พ่อเจ้าได้ ลูกแม่ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่ไม่ควรจะทำกับเจ้าเช่นนี้ ไม่ควรทำเช่นนี้ แม่ขอโทษ ลูกแม่ ถ้าเจ้าไม่เป็นลูกของแม่ ตอนนี้เจ้าคงมีชีวิตที่เป็นสุข อยู่บนโลกใบนี้ มีคนรักลูก มีครอบครัว แต่แม่ทำร้ายเจ้า แม่ทำร้ายเจ้า แม่ไม่ควรร้ายกับเจ้า ก็ควรจะลงโทษตัวเอง
ฮะไม่นะ ท่าน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ท่านอย่าเป็นไรนะช่วยด้วย
องค์หญิง
每个人都想快乐。
นี่ ท่านจะทำอะไรอ่ะ
เท้าเจ้าแพลงข้าจะช่วยดูให้
นี่ไม่ต้องหรอก ข้ารักษาตัวเองได้
บาดเจ็บที่ข้อเท้าเจ้าก็ไม่สะดวกทำไม่ได้หรอก
你遇过谁？那个人
อดทนหน่อยนะ
有人说要爱自己，往事不值得再回味。
还是会想起从前，一个人在夜里偷偷流泪。
เอาละ พักสักครู่ เดี๋ยวก็เดินได้
花花世界，
ขอบใจ
花开花谢，不用我开口，
ปล่อยข้าได้หรือยัง
你都能感觉。人来人往。